อย่ามองเมียผมนะรู้เปล่า
นั่นไงกูมึงไม่เอ่ยชื่อเขาก็เรียกกูแล้วเนี่ย
เออก็ลงไปเอาหน่อยแกใจดีแกแจก เนี่ยมึงเชื่อกูเถอะเดี๋ยวพอสั่งมาบอกเอ๊ะตังกูไปไหนหมด มึงเชื่อมึงลงไปเอาเถอะอีหวาน ขอบคุณครับ มึงชื่ออะไรขอบคุณพี่ปูนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขา
ครับขอบคุณพ่อเจ้าภาพครับ
ขา เอ๊ะเขารู้เมียแล้วเนี่ย
ที่ไผ่เขาล้วงเขาก็เอาไว้ที่เก่า
มึงบ้าแล้วกูเมียมึงปะเนี่ย
ไม่เป็นไรสมบัติผัดกันชมมึงคิดว่ากูจะหึงพ่อเขาเหรอ ไปเออหวานจ๋าเอาเลย
หวานฉา
หวานจ๋า
พ่อสเกิร์ตพ่อไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เฮียเขาไม่ได้ขับรถ
ขอบคุณค่ะ
ฟันเขา เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขา ใช่ค่ะ ค่ะ หนูไม่เอาแล้วพ่อนั่งเฉยๆแล้วกัน
เอามาก่อนเอามาก่อนเขาให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาจะสั่งกี่โมงเนี่ยคุณพี่ อ่ะ ไอ้เต๋าไป
ไอ้เต๋า ไปเขาเรียกไอ้เต๋า
ไอ้เต๋าไปเร็วๆเข้า
เอาไปตามมึงละ
พ่อเขารออยู่ลูก
เออไป กูว่าวันนี้ตี 2เหมือนเดิม ไปขอบคุณครับพ่อโอ้โหรักเต่ามากเลยขอกอดเต่าหน่อยเออนั่นแหละแจ๋ว เออรักจังเลย เออรักเต่าจังให้100ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มา
ครับขอบคุณครับ
อีหวานกูจ้าง100ฆาตกรรมพ่อให้กูหน่อยได้ไหม
พ่อหมอจ๊ะ
ครับ
เลยนี่จะได้เลือกได้ยามทำได้เลยไหมจ๊ะเดี๋ยวจะไม่ทันเลิก
นาคอยู่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวเรียกให้นะจ๊ะพ่อนาคพ่อนาคอนุทินเสร็จหรือยังลูก
เรียกนาคมา นาคไปไหนนะ สวัสดีครับใครเนี่ย
พ่อนาคครับ
พ่อนาค แล้วนาคที่จะบวชอยู่ไหนอะ ไปตามนาคที่จะบวชมา ไป เดี๋ยวแป๊บนึง ขอบคุณครับไปพี่จอนไป จอนรับรางวัลจากเจ้าภาพก่อน เออเอาไปก่อน เฮ้ยพี่จอนทำฟันร้านเดียวกับพ่อเนี่ย เอาละต้องได้กันแน่ครับ <laughs> ชิบหาย เอาละเออแต่ พ่อชอบแบบนี้ เออเหล้ายี่ห้ออะไรพ่อกินแล้วมองพี่ชอนสวยว่ะ <laughs> เออ พ่ออย่าลวนลามลิเกผมครับ พ่อระวังนะไอ้นี่เมียมันหึง <laughs> เอา นี่ถ้าได้กับพ่อคนนี้เป็นไงเนี่ย
แล้วพ่อกินเหล้าเก่งอย่างเงี้ยปุ๊กก็พูดเลยนะถ้าหนูเป็นเมียพ่อลักษณะว่าหนูต้องวิ่งซื้อเหล้าไข่ไขว้ไปเลข8แน่
ขาไขว้ไปเลย เอาเดี๋ยวรอนาคแป๊บหนึ่งนะ นาคไปไหนเนี่ยมันได้เลิกได้งายามแล้ว เริ่มลิ้นพันเนี่ย ได้กลิ่นเหล้าพ่อเขาเมากันเนี่ย นาคจ้า เดี๋ยวรอนาคแป๊บนึงนะพ่อนะใจเย็นนะพ่อนะมาร่วมบุญกันนะพ่อนะ เดี๋ยวไปกลับบ้านจ้า เรื่องราวผู้ผม ขอบคุณครับ พ่อระวังหลานจะขาดใจตายอยู่แล้วเนี่ย สวัสดีจ้าใครเนี่ย
พ่อนาคครับ
พ่อนาคอีกแล้วแล้วกูถามว่านาคที่จะบวชอยู่ไหนแล้วไปตามมา พ่อนาค ไปเอานาคที่จะบวชมาแล้ว เมื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยทิศ แม่นาคจัดงานครั้งแรกปะเนี่ย
เออครั้งแรกจ้ะ นี่
มันไม่ได้นะมันเลยเลิกเลยยามหมดแล้วเนี่ย
พ่อนาคยังไม่มาอีกเหรอจ๊ะ
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
ตายแล้วอนุทินทำไมแต่งตัวช้าเหลือเกินเนี่ย
นาค
พี่ขาทำไมนานจังเลยคะ
ทีละคน
นาคอยู่ไหน
เลยเลิกเลยยามแล้วเนี่ย
หวานเคลียร์แต่เนี่ยมันยังไง
เร็วๆค่ะ
ใคร
พ่อนาค
พ่อนาคอีกแล้วแล้วกูถามว่านาคที่จะบวชอยู่ หวานเฮ้ย
แม่ทิ้งหนู
ไอ้ปลาหมก ไอ้หนู เป็นไรลูกไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งพ่อแค่ระวังตัวลูก
แล้วหนูอยู่กับใคร
อยู่กับพ่อกับแม่ไงลูกป้าหมก
แล้วใครจะหวีผมให้หนู
โอ้โหนี่ไงพ่อไงลูกป้าหมก
เงียบๆนะลูกไม่เป็นไรนะลูกนะ
รักลูกอ้าว ไอ้หนูไปดีดหัวนมแม่
พ่อหมอใจเย็นๆจ้ะพ่อหมอมานั่งก่อนนะจ๊ะ
ไปลูก
ทำไมเพ่นพ่านกันจังเลยคะ
หนูแดงหนูแดงประจำที่
นะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อนาครับรางวัลแล้วนะอ่ะตอนนี้หมอจะขอในเมื่อตอนนี้ทุกคนมาพร้อมกันแล้วตั้งจิตตั้งใจ
จ้ะพ่อหมอ
ตอนนี้ขอร่วมแสดงความดีใจกับพ่อนาคอนุทินที่จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับบิดาและมารดา จำไว้นะแม่นาคต่อไปลูกของแม่นาคเนี่ยจะไม่ใช่คนแล้วนะ
เอ้ย แล้วเขาเป็นไรอ่ะ
จะก้าวข้ามจากเราไปเป็นพระภิกษุ
อ๋อ
อ๋อจ้ะ
สงฆ์
จะกล้ามข้าวอะเนาะ
ในเมื่อพร้อมแล้ว หมอจะขอเข้าสู่พิธีแล้วบัดนี้ บอกเลยอย่าไปคุยกับพ่อเดี๋ยวเมาติดพ่อเลย นะโม มียาเบื่อหนูไหมจ๊ะ
ไม่มีจ้ะมีแต่ยาชอบหนู
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามหน
ทำไมน้อยจัง
นะโมไวไงเลยรีบเล่น
ไหว
ไวนะ ดูแลพื้นที่ด้วยครับ
เคลียร์
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาฟ้าดินเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเข้ามาสิงสถิต ที่ วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองวัดบาง จัก
จัก
มโหรี
โอ้โห
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพโลตัสบิ๊กซี เทพเส้นทัน เทพ คาฟูแมคโคดูโฮมมาสิงสถิตอยู่ณ วัดบาง จัก มโหรี ข้าพเจ้าจะขอ
ไม่ต้องกุ้ม
อัญเชิญ แพทย์โรงพยาบาลอ่างทอง มาปกป้องคุ้มครองหมอ บัดเนอดน มโหรี
เคลียร์
อุ้ย
หลบ
แค่หลบ
มึงของพระอะไรเนี่ย ทำไมมึงดวงดีจังวะ ทำไมตาเขียวเป็นตีนเลยล่ะ
ยังแต่งไม่เสร็จค่ะ
เหรอ
ผายังไม่ทันพูดเลยแห้งเลย
หมูแดง
ฮะ
หมูแดงดูแลพี่ด้วยนะ
เจ้าค่ะ อะไรเนี่ย
ชื่อน้องหมูแดง
ชื่อหมูแดง
หมูแดง
โอเค
อ้อย
อ้อยแม่กู
มึงเหมือน ดูแลตัวเองดีๆนะ
ได้ค่ะคุณพี่ขาคุณพี่ทำงานเลยค่ะ
พ่อนาคเอ้ย พ่อนาคหันมาฟังทางนี้ วานบอกเขาที่ว่าให้เปลี่ยนที่ตีบังจะได้ไหม พ่อนาคจะเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ อยู่ในบวร ได้ไหมอ้อย
หลอด
รอดไปจ้ะ พ่อนาค พ่อนาคเอ้ยพ่อนาคก่อนที่เจ้าจะเกิดมานั้นแม่ของเจ้าเดินมา จาก ได้ไหมอ้อย
รอด
ไม่เจอนะมึงจะก่อน แม่ของเจ้าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากินเลี้ยงเจ้า วันนี้เก็บเสียงน่าดูเลย ทำอะไรอะนาค
แมงวันครับ
เอาให้ดี
แมงวันจริงๆ
เสียงดังตุ๊บ มีแน่เปล่าถ้าไม่มีมีเรื่องนะ ตัวใหญ่ซะด้วยอ้อย
อืม ดูดิ
อ้อยแดกแมลงก็แล้ว นี่ กลืนอะไรอยู่นี่
ทำขวัญก่อนอย่าเพิ่งเล่นตลก
พ่อนาคเอ้ยพ่อนาค
เจ้ารู้ไหมว่า ชีวิตแม่เจ้า ลำบากจังหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
ไง ไอ้จัดต้องเจอดังโล
อะไรนะ
อะไรนะ
ดังโล
อะไรดังโล
เออกูเข้าใจคนเดียว
ทำไรอะอ้อย
มึงให้หน้าเขาท่องน้ำได้ไงล่ะ
นาคอย่าท่องนำหมอสิ นาคก็รู้ว่าอีเฮียเนี่ยเขามือหนัก วันนี้ตบหลูด้วยตบด้วยไนกี้ฉันนะ ใจเย็นนะอ้อยนะนั่งนั่งนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาค
ซอ
เจ้าจงอุปสมบท
ซอ ซอเหงาอ่ะ มีของอะไรเล่นไหม
เป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ในบว
ซอ พ่อ ซอ
ร
เล่นไหมของเล่น
มีอะไรก็เล่นไปก่อนนะลูกเอ
พ่อ๋หน้าพ่อหาเล่นดี
ย ลูกปวด
พ่อหาเล่นดีพ่อไหม หาอะไร
ลูกหมออยากเล่นของเล่น
เล่นรถไหม
ใจเย็นๆนะลูกจ๋า
หาดีพ่อ
มีอะไรก็เล่นไปก่อน อ่อนอ้อแอ แม่ของเจ้าน่ะลำบากจัง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากินเลี้ยงเจ้าและครอบครัว
กูขับโคตรแว้นเลย
พ่อคุณ พ่อทูลหัว อย่าได้กลัวไปใหญ่
ปาดหน้า
ยังมีแม่อยู่ไกลๆจะเฝ้าถนอม
ไอเด็กแว้นปาดหน้าว้าว เด็กแว้นปาดหน้าอ้าว
ก็
ว้าวจอดหยุดดังขาตั้งด้วย
ตำรวจจับ
เป็นไงดังโล
แม่ตีดังโลเลย
อะไรของคุณพี่เนี่ยคะ
มึงไม่ดูแลลูกอ่ะ
ลูกมันก็เล่นเขามาตายมันจะเป็นอะไรอ่ะ
กูทำขวัญอยู่
ทำไมมันนักหนาเลยนักหนา
มึงก็ดูแลมันหน่อยดิ
มึงก็ดูแลลูกคนเดียวมัน
มึงไม่ได้ทำอะไรมึงแต่งหน้าเดี๋ยวกูทำงานอยู่
เป็นภาระชีวิตมึงมากใช่ไหม
ใจเย็นนะจ้าใจเย็น
ไปลูกป่าโมกกลับไปลูกเลิกกับกูไปเลย
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รักพึ่ง มึงชื่ออะไรแน่เนี่ย ชื่ออะไรแน่
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอีกหน่อยแกก็หลับแล้วใจเย็นนะหนูเป็นไรลูก พ่อกับแม่รักกันลูก
ไม่
เออรักกันรักกันหมูแดง